ในที่สุดก็มีทรงผมผู้ชายมาแจกฟรีให้กับน้องๆแล้วค่ะ บอกเลยว่าทำไม่ยากและทำง่ายฟังคลิปพี่แป้งให้จบมีโค้ดมาแจกให้กับน้องๆด้วยนะ เป็นทรงผมผู้ชายสีดำน้ำเงินแบบนี้น่าจะถูกใจน้องๆเลยค่ะ สองพัน ชิ้นเท่านั้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันนะคะว่าต้องเล่นยังไงบ้าง และเมื่อน้องๆเข้ามานะคะน้องๆกดด้านซ้ายมือคำว่า ยู จี ซี ได้เลยค่ะ น้องๆจะเห็นว่าน้องๆเนี่ยจะต้องมี point ทั้งหมด ห้าหมื่น point และน้องๆจะต้องมีถ้วยทองในการที่น้องๆมี win เนี่ยทั้งหมด สิบห้า win หรือ สิบห้า ถ้วยทองนั่นเอง ซึ่งเรานะคะยืนไว้ได้เลยค่ะน้องๆยืน เอ เอฟ เค ไว้ ซึ่ง หนึ่ง วิก็คือหนึ่ง point นะคะน้องๆเราต้องยืนจนกว่าเราเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้าหมื่น point แต่การที่น้องๆเนี่ยจะได้ถ้วยนั่นก็คือน้องๆเนี่ยจะต้องลงไปเล่นข้างล่างค่ะ เดี๋ยวพาไปดูว่าต้องเล่นยังไง ส่วนโค้ดนะคะน้องๆกดด้านซ้ายมือแล้วพิมพ์ตามนี้แล้วกด redeem ได้เลยนะคะน้องๆจะได้ point ฟรีมาทั้งหมด ห้าร้อย point ฟรีๆไปเลยนะคะ ส่วนหากน้องๆคนไหนนะคะที่ลงไปเล่นข้างล่างไม่ได้เนี่ย ให้น้องๆนะคะเข้าออกใหม่นะคะ หรือเปลี่ยนเซิร์ฟไปนะคะ เพราะบางเซิร์ฟเนี่ยมัน bug นะคะ หากไม่มีคนถึงเส้นชัยสักทีเนี่ยเกมมันจะไม่เริ่มใหม่นะคะ เดี๋ยวพี่แป้งพาไปดูเมื่อต้องเล่นต้องเล่นยังไง หากมีคนนะคะเข้าเส้นชัยแล้วข้างบนจะเขียนว่า New Game Ready นะคะ แล้วเราก็มาเล่นกัน ซึ่งมันจะให้น้องๆนะคะ บวกเลขอย่างสองบวกสามเท่ากับห้า น้องๆก็วิ่งไปค่ะ ให้เป็นตัวห้านะเลขห้านะคะ น้องๆที่พื้นดูดีๆนะคะหนึ่งบวกหนึ่งก็เท่ากับสอง ก็มายืนเลขสองค่ะน้องๆ แค่ให้น้องๆนะคะ วิ่งไปถึงสุดนะคะ น้องๆจะได้หนึ่ง win มาพร้อมกับ point อีกสองร้อยห้าสิบ point นะคะ รีบมาทำตอนนี้ก่อนที่ของจะหมด